เดี๋ยวเราตำข้าว
ถอนกล้า ถอนกล้า
เราตำข้าว
ถอนกล้าถอนมาแล้ว
มา
ถอนกล้าถอนกล้า
ค่อยเสร็จก่อนเจ้า
นี่ทำนี่ทำ นี่
ถ้าใบกล้าบ่
นี่เราทำนะ โอ้ เอานี่เกี่ยวข้าวแล้วเกี่ยวข้าว
เอาเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวไม่เกี่ยวข้าวแล้ว
เดี๋ยวอย่าลืมไปตำข้าวเลยนะ ไอ้สักชุดนะ
เอาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว นอนข้าว
เอาไปเอา
อันนั้นท่าตีเข่านะท่าตีเข่า
เอา
ท่าฟาดเข่า อันนี้ท่ายังนี่
เอาเก็บข้าว เก็บข้าวใส่กระสอบ
เรามีที่พิง
เก็บข้าวใส่กระสอบแล้ว
สาวไหมสาวไหม
เดี๋ยวก่อนนี่เขาทำนาเสร็จค่อยสาวใหม่ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเกี่ยวข้าว
คนหนึ่งทำหน้าคนหนึ่งสาวไหมเฉย
สาวไหม
เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วได้ข้าวแล้ว ได้ข้าวแล้ว
สาวไหม
ได้ข้าวแล้ว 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 เอาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ตอนนี้สาวไหม
เอาสาวไหม
ข้าว
สาวไหมสาวไหมเร็ว
สาวไหม
แม่แม่เทืองสาวไหมสาวไหมแล้ว
ที่แม่เข้ายุ้งแล้ว
จกปลาร้าจกปลาร้า
เก็บไฟเก็บไฟ เก็บไฟเก็บไฟเก็บไฟ
เฮ้ยตำส้ม
ตำปลาร้า
โอ้ตำ ตำ
จะตำส้มให้กินละ
ตามส้มตรงตลมนี่ไหม
นี่
มันเล่นแย่ไข่อย่างเดียวเลย ไข่อะไรอยู่ข้างบนวะ
นี่
ไป
เฮ้ยไข่อะไรอยู่ข้างบน
นี่ นี่
ดัง กลองฟ้าฟังอยู่บนวาย เฝ้าได้ยินเสียงพิน ถึงใจอายบ่ลืมลง
เสียงเราดีดีเสียง
มันโยกเองเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องโยกให้รถพาโยก
ต้นพาโยกอย่างเดียว
แหมมันไม่มีอันนี้ เอาอุปกรณ์
หายง่วงเลยแม่นบ่บัดนี้เฮา
ฮะ
หายง่วงเลยเฮาบัด
หายง่วงแล้ว อันนี้มันของใครเนี่ย
ไป
นี่
หมอน
เสร็จแล้วทอเสือเอาเสือมาแบก
เอาไปฝ่ายบัว
ถ้าเสื่องติบเขานะเกี่ยวเขาแล้วเก็บเขาแล้วไปหยังคือบ่หนึ่งเขากินจักเทื่อแน่
อ้าวนึ่งข้าวนึ่งข้าวกิน
เสื่องติบเขานะเสื่องติบเขาติบเขาเฮาอยู่ไส
อ้าวเอาข้าวยังไม่สุก
นี่
เออติบเขาเฮามาเสื่องเร็วเร็วเร็ว ติบเขาเอามาเสื่อง
มีกระติบเลยว่ะ
ติบหนึ่งไปใส่ติบหนึ่งอ่ะมันมีทั้งสองติบพุ่นน่ะ
เครื่องกล้องเขาน้อย เครื่องกล้องเขาน้อยค่ะแม่ผิดจ้า
อ๋อช่วงกล้องทำน้อย
เอาเสื่องเสื่องเสื่อง
เออ
เออนั่นนะ
ไอ้ตรงนี้มีการหนึ่ง
ติบหนึ่งเด้ติบหนึ่งเด้หามาเสื่องมันคู่กันตัว ฮะ
อ๋ออันนี้ป้าเถือง
อุ้ยอันนี้มันใหญ่โพดอันนี้กล้องเขาใหญ่ค่ะแม่บัดนี้ อันนี้กล้องเขาใหญ่ค่ะแม่อันนี้กล้องเขาน้อยค่ะลูก
กองใหญ่ๆนี่ให้แม่เทืองนี่กองใหญ่ๆนั่นมันยังสมสมโตเรา
มีสามคนนี่เล่นอยู่นี่มันซึ่งว่าหลับมานอน กล้องเขาใหญ่ขาลูก กล้องเขาใหญ่ขาลูกอันนี้กล้องเขาน้อยขาแม่
อาจกข้าวเหนียวด้วย
ข้าวเหนียวอันลูกกินมาเบิดแม่เลยขาตายเลยบัดนี้ อันกล้องเขาน้อยลูกย่านอิ่มแม่ขาแม่
ลูกยังไม่ทันกิน เอาไปเก็บนัก
โอ้
เข้านี่กับบาดบานเอ้าจวก ปล่อยบ่ได้ก็ต้องมีแถวนี้แหละวะ
แต่ละวันเตี้ยลง โอ้ท่าพญานาคนะเนี่ย
มีพระเอกผู้เดียวนี่แล้วบัดนี้ นางเอกเขาว่าสองคนนะโลดเนาะ
อันนี้โปงลางเหรอ ใช่ไหม
โทรศัพท์ข่อยหมดแบต
อันนี้โปงลางใช่ไหม
โปงลาง